เด็กเราท่านมาเห็น ตัวใหญ่มาก
พาพี่พาน้องมาเบิ่งคอกงัวอยู่
แม่เพิ่นละขนหัวตั้งเลย
ของหมวดชาติอยู่อำเภอราศีสไลยนะครับพี่น้องครับ
บ้านนี้เขาเลยว่า
งัวเพิ่นทั้งหมด15 โตว
แม่นไผสิมาใหญ่อยู่นี่ยาใหญ่กว่าหมู่ใหญ่ฮอด
มีแต่โตงามๆพี่น้องครับ
เพราะใหญ่ดวงเพิ่นก็เกิดรุ่นเนาะ
เป็น
ใหญ่ฮอด
คนฮักแพงกันอยู่นะพี่น้องครับ
ยานี่ใหญ่กว่าหมู่อยู่ในนี่เป็นหยังสิมาใหญ่ทอยา
งัวเรามีโตงามครับผม
บาดนี้กินข้าวแลงแล้วได้แม่ก็เลยอาบน้ำ
ส่วนมากจะเป็นลูกผสมครับผม
อาบแล้ว
เป็นบรามันลูกผสมสายพันธุ์ดีๆเท่านั้นเลยล่ะหลายโต
เป็นสะบั้นบาด เลยเขาไปนอนเปิดซีดีให้หลานเบิ่ง
หลายโตหลายโต
คืนอยู่ใสเห็นหมด
บรามัน
ลงไป
ตัวนี้เพิ่นซื้อมาใหม่ครับพี่น้องครับนี่3ตัว3แม่นี่ซื้อมาใหม่
มันก็พาข่อยไป
ชุดนี้ซื้อมาใหม่เด้อตัวนี้เขามาใหม่นี่
บักนอนบ่ได้
ชุดนี้เขามาใหม่
สี่มื้อ
สูงเมตร40บวกๆอายุประมาณปีเกือบถึงปีแล้วมั้งตัวนี้น้ำล่างได้นี่
โอ้ยบ่อยากกินหยัง
เครื่องดำหางยาวลามดินเลย
แม่บ่ไข่เนาะข่อยเลยว่า
ตัวนี้ถ้าฟันบ่ถีนี่ ลูก31เลยแม่คิดว่านะ
มานางมาโอ้มันก็มากวย
31ตัวนั้นแม่ใหญ่ครับแม่ละลาย
ขนาดรับตาลูกอีหนีเป็นยังไง
แม่ลายแม่ลาย
แม่ มาแกงอยู่สั่นขนาดตาลูกมุ่นตา
เครื่องดำเครื่องดำ ตัวนี้ซื้อใหม่ตัวนี้
ไทยอยู่ประเทศใดก็เห็นเนื้อเขาพาไปขึ้น เขาเสียที่ตรงออกลอกแอกแรกคอยอยู่เนี้ยเขาจะ ไปโทรไปหาใช่
ตัวนี้บารามัน บรามันโครงใหญ่ๆ แม่บารามันตัวนี้น่าจะเป็นแม่บอกคิดว่านะ
3 คืน 4 มื้อบ่กินนอนบ่หลับแต่ว่ากินข้าวแซ่บ
บ้ามันย่อลูกย่อลูกย่อ
ยานอนหลับบ่ได้กินไส้เอามาให้กินแต่บ่หลับ
อู้ตัวนี้พี่ทองวะอ่างนางเลยวะ ทองบอกง่ายตัวนี้ครับพี่นะ ย่อลูกย่อย่อย่อ โอ้ยได้กินตัวนี้แมงวันตอมตัวนี้สีขาว ตัวนี้ก็ระบ้ามันครับตัวนี้ลูกกระทบมากแล้วครับพี่น้องครับ อาจจะมาถึงร้อยเพราะ โอ้ลายละงัวละผลฟังคนนี้คน บ่มีอะไรพี่น้องมื้อนี้ถ่ายคลิปเบิ่งงัวงามไปซื้องัวเลี้ยงเขาเรียกงัวขุน <coughs> ตัวนี้บรามันครับติดโบสเลยตัวนี้พี่น้องเด้อ โบสจัดๆเลยตัวนี้โบสลึกๆจัดๆเลยครับ โบสตัวนี้คือสิลูกเพิ่นว่านี่มัดไว้ผมบ่ฮู้นะเพิ่นบ่อยู่บ้านมื้อนี้ครับพี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ ครับเดี๋ยวเพิ่นมากันวะ
กวนเหล้า
พาเบิ่งงัวงามมื้อนี้ครับมีคอกอยู่นี่
ข่อยไว้ผู้ใดเขาก็เสียเมื่อ
นั่นคุณแม่ดาบไล่นี่แม่เพิ่นนี่
ดองนี่มืดเฮ็ดป้านี่ข่อยก็ไปไต่ได้แม่ข่อยไปเก็บ
ตัวนี้งามตัวนี้งาม
ก็ไปไต่เอา ตีสี่ข่อยก็ไปไต่เฮ็ดนี่
ตัวนี้สวยครับ
เฮ็ดอันมันออกงานมันเฮ็ดไข่แน่
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เฮ็ดก้อยเฮ็ดหนาเลย ลูกชายว่า เฮ็ดก้อเฮ็ดอามาดล่ะ
โอ้มักตัวนั้นวะ
ก้อแน่สีนะ
ลูก31นะตัวนี้ขาตรงดิ่งเลย ตัวนี้ก็ลูกใบหลอดเท่านั้นเลยครับ31วัดเท่านี้
นี่ว่า
เบิ่งง่ายเลยพี่น้องกูเทียบ31ขามันหนามสิตรง
มีที่ดีแล้วก็
ดิ่งเลย
คนนี้หน่วยไว้แล้วสามค่ะ
แม่เฟรมใหญ่ๆโครงใหญ่ๆ
เอ๊ะไอ้ยายสมมติเอาไปแล้วเนาะว่ากี่มันมีทองอยู่บัด คืออีนี่กับไอ้อีนี่ส้นกลาง
โอ้ก็เลยแบบ
แท่ง
แท่งว่ะ ตัวนี้สูงตัวนี้น่าจะได้400กว่าโลแน่นอนเนี่ยได้อยู่
แม่น400ขึ้นเลย
400ขึ้นเด้อ
เออ
ไอ้หมวดตัวนี้400ขึ้นได้หมวดเสียหมวด
เออ
นี่400ขึ้นตัวนี้มันเพิ่นตีเป็นเนื้อได้หมวดเด้อ400ขึ้นได้อยู่
อืม
เออ400ก็
เนื้อหนังดี
เนื้อหนังดีตีเป็นเนื้อได้หมดเด้อ ให้ เจมาเบิ่งเด้อเดี๋ยวส่งไลน์ไปให้ งัวอยู่ราศีอยู่ไอ้คอกของไอ้หมวดเพิ่นนี่แหละ เด้อ400กว่าโลตีเป็นหมันตีเป็นเนื้อได้มันหมันน่ะ เฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่ามันเคยแทงมาแล้วมันก็แทง งัวเพิ่นหลายตัวแต่ช่วงมาเป็นงัวงามแต่ตัวนี้สิปล่อยออกก่อนนี่ ราคานี่ค่อยคุยกับเราเด้อ เดี๋ยวสิให้เบอร์เราไว้แล้วก็โทรเบิ่งกันเอานะ เออตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ตีเป็นเนื้อไป ตัวนั้นงัวงามเขาซื้อมาใหม่นะแต่สิปล่อยตัวนี้ออกก่อนนี่ ราคาเดี๋ยวจะถามให้เด้อว่าเพิ่นสิเอาเท่าใดแต่ว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังเอานะ เออสิหมด
ก็ทางนี้มัน
ตีเป็นเนื้อ400ขึ้นนะตัวนี้คิดว่านะ
ตัวทางนี้มันทองแล้วตัวนี้ทองแล้ว